สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี พอลพารวยครับ พบกันเช่นเคยครับในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านครับ ทั้งฮานอยลาวพัฒนาเนาะรวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆ และอีกไม่กี่อึดใจวันสองวันก็รัฐไทยเนาะเต็มๆอีกแล้วนะครับสำหรับ คอสาวกไทยทั้งหลายนะครับ รู้ว่าอั้นแต่ฉันก็แทงนะครับอ้าว ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ถ้าอั้นมากก็ฮานอยเราปลอบใจเสมอนะครับ เช่นเคยครับพบกันในรอบของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับวันอาทิตย์วันพักผ่อนของหลายๆคนนะตกเย็นบ่ายคอยมาเฮงมาปังกันต่อครับ มาสรุปแนวทางของวันเสาร์ครับหวยวันเสาร์ใครเฮงใครปังบ้างครับสี่นอยโอ้โหแตกกระเจิงเลยครับ ฮานอยเฉพาะกิจครับบนมา หกหนึ่งเก้า ล่างมา หกห้า นะครับ ฮานอยพิเศษครับบนมา ศูนย์สี่สี่ สายเบิ้ลจ้า ล่างมา เก้าสิบ นะครับ ฮานอยปกติครับบนมา สามหนึ่งแปด ล่างมา หนึ่งสาม ปิดท้ายฮานอย วี ไอ พี ครับบน สี่ศูนย์ห้า ล่าง แปดสี่ ครับ แปดสี่สี่แปด นะมาตัวกลับนะครับ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ มาตัวกลับครับ หนึ่งสามสามหนึ่ง มาตัวกลับนะครับ เก้าศูนย์ มาตัวตรงนะครับตัวเน้นให้เลยเนาะ สี่สี่ ก็มาตัวเน้นให้ ขอแสดงความยินดีกับคนที่เฮงที่ปังในรอบวันที่วันเสาร์ที่ยี่สิบแปดนะครับสี่นอยครับเข้า หนึ่งเก้าสี่สี่ เก้าศูนย์ หนึ่งสามศูนย์ห้า และ แปดสี่ ก็ เฮงปังกันไปเนาะใครยังไม่เฮงไม่ปังห้ามพลาดวันอาทิตย์เบิ้ลอาจจะมาอะไรก็เป็นไปได้ มาดูแนวทาง รอบวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า พฤษภาคมกันนะครับ เช่นเคยครับเลขคำนวณสูตรวางให้จับได้วินได้สองตัวสามตัวนะครับชื่นชอบก็จับวินได้นะสายวิน เด่นเบิ้ลวางให้สองชุดอะไรก็เป็นไปได้นะครับสถิติไม่เบิ้ลวันอาทิตย์มานานแล้วอาจจะเบิ้ลก็ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เด่นรอบนะครับ เมื่อวานนี้ต้องขออภัยครับเด่นมาชุดเดียวเนาะมารอบเดียวนอกนั้นก็เจาะอย่างเดียวเลยก็ต้องขออภัยสายรูดเด้อ อ้าววันอาทิตย์แก้ตัวใหม่เฮงปังแน่นอนห้ามพลาดครับบอกไว้แล้วนะ เด่นรอบแต่ละรอบนี้ห้ามลืมเด็ดขาดเลยครับจัดไปด้วยนะครับ ตัวที่เน้นตัวที่ติ๊กให้ตัวที่มีแนวโน้มก็เน้นให้เนาะ สังเกตบ้างเด้อดินสอติ๊กดินสอเขียนไว้ให้เนี่ยดูดีๆเด้อเขียนไว้ให้ละนะครับ ชุดนอกตารางนะครับก็ให้เหมือนเดิมครับเช่นเคยนะครับจับวินได้นะ เลขกำลังวันนี่มาบ่อยนะครับสามตัวมาบ่อยมากนะครับ นะก็เฮงๆปังๆอยู่เนาะ ชุดนอกตารางให้เด่นสามสามห้าห้านะครับก็อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะส่วนตัวที่เน้นก็หกห้าเนาะ หกห้านี้ชอบมากๆเลยนะลองดูนะครับ แนวโน้มเนี่ย ในรอบของวันอาทิตย์เนี่ย อาจจะไม่เบิ้ลครับแต่จะเรียงเนาะ อย่างเช่นหนึ่งสามสองอะไรอย่างเงี้ยนะการเรียงของเขาจะไปเป็นในแนวนั้นเนาะ หรือจะเป็นแปดแปดห้าอะไรอย่างเงี้ยนะแปดห้าแปดอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ก็ว่ากันไปอ้าวลองดูนะครับ ขอให้เฮงให้ปังครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับยังไงก็ฝากช่องพอคารวยนะครับแนวทางแม่นๆปังๆสำหรับสี่น้อยแล้วก็ลาวพัฒนาของเรานะครับ ขอให้ถูกหวยรวยเงินทุกผู้ทุกคนเลยครับขอบคุณทุกยอดไลค์แล้วครับเด้อขอบคุณมากๆอ้าว ก็เฮงก็ปังในรอบวันอาทิตย์เนาะพักผ่อนแล้วก็มารวยกันครับสำหรับคืนนี้ก็สวัสดีจ้า